สวย ทามมิ่ง โคตรเบส สวย ไม่
อืมอืม
It's not a game.
ถ้า Miracle ได้ชัวร์ส่วนใหญ่วันละสามพันประมาณนั้นมันจะแบบไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
อะไร อ่ะฮะการันตี
ถ้า Miracle ได้ไม่ชัวร์เนี่ยแม่งชอบแกว่ง ตั้งแต่ถูกๆกัน
เลนตั้งแต่ห้าพันถึงสองหมื่นนะฮะ <laughs> จำไอรีได้ เกินไปอันนั้นอะ
Let the people see how this world truly is.
มีอะไรต้องระวังบ้างไม่มีตอนนี้
Your sorrow is delightful.
โอ้โห ไม่เป็นไร ถอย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  โดดผ่านเมื่อกี้ถ้าโดดโดนน่าจะได้
เกินเข้าไปแล้ว
เอ๊ะ
ไอ้ไม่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 ขอบคุณครับ
เออมันช็อตไวขึ้นแล้วเหรอดูไม่ค่อยออกแฮะ
ปกติกูไม่เล่นอ่ะก็เลยไม่รู้
โอ้ จำได้เคยเล่นเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วตอนมันโหดๆอ่ะแต่ตอนมันไม่โหดไม่ค่อยได้เล่นจำไม่ได้ว่ามันตอนมันไม่โหดเป็นยังไง
Surrender to me, you fragile soul. Let the people see how this world truly is. Can you feel it? This power can conquer the world.
เกือบตาย บางบาง
ดูไวขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นเดี๋ยวลองเล่นอากอนี่พอรู้ ถ้าไวขึ้นมันก็เก่งเลยนะมันกลับมาเก่งมากเลย
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
แต่มันจะมันจะ nerf แล้ว buff ทำไมไม่เข้าใจ
There is no stopping me.
แต่หน้าก็เป็นอย่างนี้ละเป็นโลก
เอ้าโห
An ally has been defeated.
โดนผลักขากลับมึงกดแม่นไปละ
The old Lorion no longer exists.
สวย
You have defeated an enemy.
ทามมิ่ง
The age of black magic is
โคตรเบียด สวย
ยังยังมาอยู่ ตั้งแต่เอาพลังแฝงนี้มากูไม่เคยเงินโหลเลยเป็นเงินหนึ่งตลอด
โคตรเทพเอาจริงแม่งได้เยอะอยู่นะ
ได้ช็อตบ่อยอยู่นะ
ตับยังไม่ขึ้นเนาะฮะขึ้นละ
I have you in the palm of my hand.
มันไม่ตาย
Can you feel it? This power can conquer the world. My magic, it whispers to me.
โอ้น่าจะเร็วอยู่นะช็อตเร็วเด็อาจจะใช่อาจจะปรับแล้วเมื่อก่อนนะถ้ากระชากบอลเร็วๆมันจะชอบไม่ค่อยช็อต
Surrender to me, you fragile soul.
นะ
อย่างนี้แรงอยู่นะ
บวกกันอยู่เหรอทำโทษ
I have you. Your sorrow is delightful. Idiot believers in Vader. Can't you tell they're all hypocrites?
จะมีอะไรมาตรงนี้วาร์ปะตรงนั้น
หายหมด
I long for power.
โอ้โหโคตรแรง
Surrender to me, you fragile soul.
An enemy has been defeated.
โอ้ยกูโดนพัดอีกแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Surrender to me, you fragile soul.
เก็บตั้ง
ปรากฏการณ์ที่หาได้ยาก
เก็บตั้ง
เมตตังหนึ่งว่ะ
เฮ้ยทำเป็นเล่นพลังแฝงรวยด้วยกับฝั่งนู้นด้วยกับฝั่งตัวเอง
ยอยากได้จังเลย
โอ้ยเหี้ยกูทำท่าอะไรของกูเนี่ย
Onslaught.
จริงๆกูว่ากู กูแบบโดดเข้าไปง่ายๆมันน่าจะง่ายกว่าปะวะไอ้เหี้ย
Has been defeated.
แม่งฟิกออกปะวะเออมันไม่เท่อะดิ
เดี๋ยวไม่เท่
Defeated.
จริงกูฟิกไปปลาหนึ่งโดดน่าจะน่าจะโดนง่ายกว่าไหม
โอ้ป้อมตีขอโทษ ซิปซ้อนสวยมากแต่ไม่ทัน
You fragile soul.
รับเยอะไปหน่อย
Your team has destroyed a tower.
Your soul.
Your team has destroyed a tower.
Can you feel it? This power can conquer the world.
เงินอย่างเยอะเลยว่ะตอนนี้
I have you in the palm of my hand.
โอ้ ใช่ใช่ใช่ดอยรู้สึกว่ามันช็อตเร็วขึ้นแล้ว เพราะเมื่อกี้ตอนที่ดอยดูมันไอเนี่ยมันตอนลากบอลเนี่ยปกติมันจะไม่ได้ช็อตเร็วขนาดนี้แล้วแพทแพทก่อนๆนะ
นะ
Magic.
แม่งช็อตแบบ
You have no
หลายทีเมื่อกี้
เห็น เห็นเอเลนดอร์จะตาย
เออ แม่งโดนบอลลากผ่านไปเกือบตายไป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  ศูนย์น่าจะกลับมาเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วมั้งเดานะดูจาก แอนิเมชันการช็อต อ่ะกลับมา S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  เหมือนเดิม
The old Lorion no longer exists.
ไม่มีคนมา บูแป๊บ
My magic,
กูดาวนานนาน
it whispers to me. The age of black magic is here.
An ally has been defeated.
ดึกเกิน
ก็ยังไงอะถามหน่อย
Idiot believers in Vader.
<laughs>
ไม่ตายว่ะ
ตายไปปล่อยเพื่อนเราตายไปเถอะตรงนั้นนะ
เอาเลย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 
นึกไม่ออกเหมือนกัน
กูกูเพิ่งได้
Power is running through me!
ไม่ได้ทำอะไรนะ
Surrender to me,
โอ้โหโคตรแรง มันหลอกกอกดับ damage ไปเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย
fragile soul.
ช็อตเปีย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 ตัวเกือบแตก
My magic, it whispers to
โอ้โหช็อตได้สองทีเลยว่ะดีอ่ะ ปลาบอลเฉียดเฉียดเอง
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
There is no stopping me.
Your team has destroyed a tower.
Can you feel it? This power can conquer the world.
You're stuck to each other!
Your sorrow is delightful.
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
โอ้โห
มันยังรอดออกไปได้
พริ้วจัด
ก็ไม่แปลกเท่าไหร่
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไม่
Dominating.
อู้ขอบคุณครับโลสิบจากเศษเสี้ยว
Kill.
เกือบตาย
Legendary.
เฮ้ยเพื่อนมัน มันพัดหนีกู
Shut down.
อะไรนะ
ซิปจะอมเมื่อกี้กูว่ากูมีโอกาสรอดประมาณแบบ นิดนึงอะถ้าซิปอมถึงอะเมื่อกี้อมน่าจะอมถึงพอดีแม่งพัดกูออกไอ้เหี้ยเต็มกำแพงเลย
เหี้ย
เออฮะ
โว้ย เจ็บ
อืมอืมอืมโถมโถม
กูมาทำอะไรที่นี่
กูพลาดอ่ะ
พื้นที่เลยเพื่อนไปดีกว่า
กูไล่มันให้
<laughs>
โอ้โห กูไม่น่าไล่มันให้เลย
Holy shit
ไม่เป็นไรมึงจบบ้านมันไปเลยไอ้เหี้ยแม่ง กูเจอสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะไอ้ไอ้ดาบม่วงอ่ะไอ้เหี้ย
เออมันออกมันออกใช่ใช่กูกูไปจ้วกมันแล้วมันออก
damage ด้วยหรอ กูก็แบบไอ้เหี้ยเมื่อกี้เลื่อนเมื่อกี้กูอาจจะพอไหวนะเกือบไหว
มันเลือดเลือดมันก่อนขึ้น
skill หมดละไอ้เหี้ย โดน
ก็ตุ้ม
โดนไอเทมเทพอ่ะอูเลียวเบรน
World belongs to black
เจ็ดเคกูว่าเอ้ยกูว่ามันกูว่ามันยังเก่งอยู่วะอย่างงี้ยังเก่งอยู่นะถ้ายังเป็นแบบ
ไอเทมลับครับ
damage อย่างงี้ โอ้โห
เขี่ยสี่สิบไม่ได้ฟาก
ตัวมันอย่างนี้แหละ
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน